ไม่ใช่คนนี้สิ ไม่ใช่
どれにする？また来てね。
อิรันนะ ไออาริกาตูนี่
手伝ってくれるのかい？
ทุกคนครับ มาสตาเกะ เราจะได้ 1,200 เยนครับทุกคน
それでいいかい？
รู้สึกรวย
オッケー。
どうもありがとう。
อ่าฮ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 ่า อารมณ์เหมือนเป็นมหาเศรษฐี เด็ก5ขวบมีเงินในกระเป๋า 1,390 เยน นี่มันสวรรค์ชัดๆ
ご苦労様。また手伝ってね。
โกคุโรซามะ
またよろしくね。
โอ้ เพื่อนๆครับ โมเทรุโอโคสไกโมเทรุคือสามารถที่จะพกพาได้นะครับ โอโคสไกก็คือค่าขนม เพื่อนๆครับ เด็ก5ขวบจะถือเงินเยอะเกินมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เขากำหนดว่าให้ถือแค่ 1,500 เยนครับชินโนสเกะงะโมเทรุโอโคสไกวะ ค่าขนมที่ชินโนสเกะสามารถถือได้เนี่ย1500円までですถึง แค่ 1,500 เยนครับเศร้าโซเรอิโจมากกว่านั้น手に入れてもถึงแม้จะได้มา持つことができませんนั่นだとทำไมไม่สามารถพกพาได้เหรอเจ้าชินโนสเกะเองจะทำเงินหล่นใช่ไหมเนี่ยこれから先ต่อจากนี้財布を手に入れることができるとโอ้財布คือกระเป๋าตังค์ครับทุกคนเนี่ย財布แบบเนี้ย手に入れることができるとถ้าสามารถที่จะ get ได้แล้วไซถ้าเราสามารถหากระเป๋าได้ว่ากันเถอะ持てるお小遣いを増やすことができます持てるお小遣いを増やすคือเพิ่มขึ้นทำให้มันเพิ่มことができますจะสามารถครับทุกคนดังนั้น เราต้องไปหาเป๋าตัง ขอโทษครับมีใครมีเป๋าตังแถวๆนี้ไหมครับ ขอยืมหน่อยนะ <laughs> เป๋าตังจะหาที่ไหนได้เถอะฮัลโหล ดูสิเงินเราใกล้แม็กแล้วด้วยสิ
どれにする？
เราอยากได้จากายหมออ่ะจากายหมอต้องไปหาที่ไหนแหว
また来てね。
คือตอนนี้เรายังไม่มีจากายหมอเลยนะจะไปทำคาเรไลสึยังไงดีเนี่ย เศร้า มันเป็นเรื่องที่เศร้า มีเป๋าไม่มีตังซูเปอร์ซังกล่าว อันนั้นก็เศร้าไม่เบา <laughs> อันนั้นก็เศร้าเกินมีไซหือแต่ไม่มีโอคาเนะใช่ไหม อะไรจะเศร้าได้ขนาดนั้น โอ้คุณย่ามีเมล็ดพันธุ์ของจากายหมอไหมอ่ะขอหน่อยดิ
うんうん。見て見て。
โอ้บ้าจ้ามอย่าใส่ทดติกซะซอ คุณย่าผมเก็บเกี่ยวผักมาแล้วนะ โอ้ยอุ้ยโดเรโมจันโตโซดัตเตริโออันไหนก็ เรียบร้อยครับเติบโตเรียบร้อยดีครับชินจังอย่าลืมเดเนกะชินจังไม่เบานะเองอะ นาคานาคาซึจิกะอิโย เพื่อนๆครับซึจิกะอิ คำนี้เนี่ยปกติชีวิตเราอาจจะไม่ได้เจอในตำรานะครับคนญี่ปุ่นจะพูดว่าซึจิกะอิตอนที่มีแววครับ มีแวว ซึจิกะอิโยก็คือเฮ้ยชิโนสเกะมีแววพอควรนะเนี่ยนากานา กะคือพอสมควรหรือว่าพอควร นากานา กะซึจิกะอิโย มีแววพอสมควรนะเนี่ยเองอ่ะ <laughs> ทำไมต้องเป็นเองด้วยเขาเป็นคนต่างจังหวัดไงพี่ดิวก็เลยพยายามแปลให้มันต่างจังหวัดนิดนึงอ่ะ
その調子じゃ。
โซโคเรนาล่ะถ้าอย่างนี้ฮกาโนยาไซโมโอ ผักอื่นๆก็ โซดาเทราเลโซจานะ สามารถที่จะปลูกได้แล้วสินะเฮ้ยทุกๆคน เราน่าจะปลูกผักใหม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย จ้าซึกิวะงั้นถัดไปคนนาโนโมโซดาเตเตมิโร อะไรแบบนี้ก็ลองเลี้ยงดูสิโฮเร อาตาราชิทาเนจายโดูสิ เมล็ดพันธุ์ใหม่ทุกๆคนครับ หรือว่าเราจะได้เมล็ดพันธุ์จาไกโมะหรือเปล่า ลุ้น ฮัตาเกนิมากุทาเนโอโมราตะ เดี๋ยวเขาไม่ได้บอกว่าเราได้อะไรมา ได้อะไรมาวะ ได้อะไรมา โอเชเต โอเชเต
どうじゃ。
โอเชเต
頑張ってな。
อ๋อนี่ไงเจอแล้วทุกคนครับ ภารกิจถัดไปอ๋อเรายังไม่ได้ภารกิจนี้เรายังไม่ได้ครับเขาบอกว่าซึกิว่าถัดไปเนี่ยจาไกโมะนินจินโทโมโรโกชิ จาไกโมะก็คือมันใช่ไหมนินจินก็คือแครอทโทโมโรโกชิก็คือข้าวโพด บ้าจามิเตยักกระมดเตโกย เดี๋ยวนะ แสดงว่าเราปลูกได้แล้วสิเพราะว่าเขาบอกว่า บ้าจามิเต ยักกระมดเตโกย เดี๋ยวย่าจะคอยดูนะเอามาให้แล้วกัน เพื่อนๆคิดว่าเราน่าจะได้แล้วอ่ะเมื่อกี้เขาไม่ได้บอกใช่ไหมเราน่าจะได้แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าให้ปลูกแล้วก็เอามาให้ย่า โอเคทุกคนครับ คิดว่าเราน่าจะปลูกจะไงเหมาะได้แล้ว ประเด็นปัญหาของเราในตอนนี้ก็คือฮาตาเกะเต็มครับทุกคน ดังนั้น
よっと。やっ
สิ่งที่เราต้องทำเดี๋ยวนะ
やっ。
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ
ほうほう。
เราต้องเก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างก่อนแล้วก็ต้องปลูกโอ้ใช้เวลาหลายวันอยู่นะ งั้นไปคุยกับคุณปู่ดีกว่า คุณปู่ อีกาชินโนสเกะ ฟังดีๆนะชินโนสเกะ คือคนญี่ปุ่นพูดอีกาตรงที่ว่าอยากให้ตั้งใจฟังนะครับ虫を探すときは虫คือแมลง探すก็คือการหาโทกิก็คือตอน探すときว่าตอนที่หาเนี่ย虫の気持ちになるんじゃจง รับรู้ความรู้สึกของแมลง虫の気持ちความรู้สึกของแมลงนี่นารุนดะนารุนจะจงเป็น อารมณ์ประมาณว่าถ้าจะจับแมลงเราก็ต้องคิดว่าตัวเองเป็นแมลงเราก็ต้องรู้ว่าแมลงมันคิดยังไงรู้สึกยังไงก็คือคำนี้นะครับความหมายอะนะ สอนแค่เนี้ย โอ้หิมะวันดีทำอะไรอยู่หรู ชินจัม暗くなる前に戻るのよ暗くก็คือมืดなる前にก่อนที่จะเป็น戻るのよกลับมานะโอ้โห โอเค เพื่อนๆครับ เราต้องทำการปลูก จากไกเหมาะเราถึงจะไปด่านต่อไปได้ครับ เท่าที่ดูแล้วตอนนี้ภารกิจของเรา น่าจะทำครบแล้วอ่ะ คิดว่านะ โอ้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 มีภารกิจใหม่แน่เลยมีจัง มีจังถ้ามีจังน่าจะชื่อแมวแน่เลยเนี่ยอิตไตโดโกนิอิจจัตโนกาชิระ ไปไหนกันเนี่ยมีจังอ่ะไปไหนมีจัง อาราชินจังうちのみーちゃんを見かけなかったかしら逃げ出しちゃったみたいなのよ <laughs> เหมือนไหมเหมือนไหมうちのみーちゃん見なかったかしらเห็นมีจังของบ้านของฉันไหม逃げ出しちゃったみたいなのよเหมือนกับว่ามันจะหนีไปนะ あらみーちゃんを見たことないอุ๊ยไม่เคยเห็นมีจังงั้นเหรอ見たことがないไม่เคยที่จะเห็นไม่เคยเจอนั่นแหละ体は白くてตัวของมันอะสีขาวชินายกะชินายกะก็คือแบบดูแบบลื่นๆชินายกะลมพัดผิวสะบิดบิ้ว <laughs> จะแปลไงดีวะเนี่ย <laughs> นางไงโอฮิเกโตะ แล้วก็จะมีหนวดยาวๆมัมมารุโนะโอเมเมงะจามมือพอยต์โตโยมัมมารุก็คือกลมโอเมเมก็คือลูกตากลมๆนะครับจามมือพอยต์โตก็คือจุดขาย จามมือพอยต์โตคือจุดที่มันเป็น point ที่เขาน่ารัก แปลเป็นไทยง่ายๆว่ามันคือจุดขายครับทุกคน โอเคเซเซพี่ดิวใช้โปรแกรมอะไรขีดเส้นบนหน้าจอเหรอครับ ไว้จะไปใช้บ้างอันนี้เหรอ อันนี้เป็นของ Zoom ครับ <laughs> เคเซอันนี้เป็นของซูมเนี่ยชิโร่ เนี่ยเขียนแบบนี้อันนี้มาจากซูมครับชิโร่คือเตะ อันนี้ก็ชิโร่นะครับ อันนี้ก็คือใช้โปรแกรมซูมครับปกติซูมเนี่ยเราจะสามารถเขียนดินสอปากกาได้อยู่แล้วใช่ไหมตอนที่เราไลฟ์สดอ่ะ พี่ดิวก็เลยเปิดซูม แล้วก็ใช้ดินสอซูมแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย เพราะปกติตอนที่พี่ดิวสอนก็จะใช้ซูมเขียนอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลย เอามาใช้เฉยๆครับไม่มีอะไรครับ เป็นของซูมนี่แหละ อิมาโกโรเดี๋ยวนะปากกา อิมาโกโรตอนนี้เนี่ยโดโกกะเดะที่ไหนสักแห่ง จีสนะเซนากะมารุเมเตะ จีสนะเซนากะก็คือหลังที่เล็กๆมารุเมเตะก็คือทำให้มันกลมๆ震えているわแล้วก็สั่นกลัวอยู่แน่ๆเลยค่ะ โมชิมไปเดชิมไปเด ฉันเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็กังวลค่ะชินจังอิชนีซากาชิเตคุเรไน ชินจังช่วยหาด้วยกันหน่อยได้ไหมเพื่อนๆครับมีภารกิจใหม่ โอเว่นซังคมมาว่าสวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับ ภารกิจหาน้องแมวก่อนนอนครับทุกคน เป็นน้องแมวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะอาจจะเป็นจระเข้ก็ได้ หรือจะเป็นตัวเงินตัวทอง หรือว่าจะเป็นหมาป่า ไม่รู้ ชินจังโอเนไงเนะฝากด้วยนะชินจังอาโนโกะเด็กคนนั้นน่ะโซนนานิโทคุมาเดวะไกลขนาดนั้นน่ะอิเตไนโตโมโนโยคิดว่าคงไม่ได้ไปขนาดนั้นหรอก โซดะนึกออกแล้วเพื่อนๆครับโซดะนึกออกแล้วยกกัตระถ้าดีแล้วไซโคเรโอโมติเตเอานี้ไป何かの役に立つかもしれないわมันอาจจะมีประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้何かอะไรบางอย่าง役に立つเป็นประโยชน์かもしれないหรือเปล่าก็ไม่รู้頼んだわねฝากไหว้วานด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่แมว <laughs> ถ้าจะใช้อุปกรณ์เช่นนี้ มันไม่ใช่แมว มันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำ <laughs> เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเป็นปู หรือเป็นกุ้งก้ามแดง หรือเปล่าเดี๋ยว มันแปลกๆอ่ะทุกคนไทเซซึนาโมโนเทนิเรตะเราได้ของที่ให้ความสำคัญมาแล้วครับ เทซึกุริโนะซึริเซา อันนี้มันเป็นเบ็ดตกปลา ที่ทำด้วยมือจะเอาไปทำอะไรวะ เดี๋ยว